และครั้งที่สองผมสร้างไม่ทันเสร็จสร้างที่เจ้าสัวสอง เอามาให้เรา ไอ้นี่มันคืองานปั้นชิ้นเอกของวิทยา
สวัสดีครับพบกับสืบสานตำนานบรรณาธิการลานโพธิ์นำเสนอเรื่องราวประวัติพระสงฆ์และวัตถุมงคลจากงานเขียนของคุณสุธน ศรีหิรัญนักเขียนและอดีตบรรณาธิการนิตยสารพระเครื่องลานโพธิ์ วันนี้คุณสุธนพาทีมงานมารู้จักกับวัดกลางบางแก้วซึ่งมีเจ้าอาวาสชื่อดังในอดีตคือพระพุทธวิถีนายกหลวงปู่บุญ และพระพุทธวิถีนายกหลวงปู่เพิ่ม และได้พาชมพิพิธภัณฑ์พระพุทธวิถีนายกด้วยครับ วัดกลางบางแก้วเป็นวัดโบราณ สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตั้งอยู่ริมแม่น้ำนครชัยศรีหรือแม่น้ำท่าจีนอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม พระพุทธวิถีนายกหลวงปู่บุญเป็นเจ้าอาวาสวัดตั้งแต่ปีพ.ศ. 2429 ถึง 2478 และพระพุทธวิถีนายกหลวงปู่เพิ่มซึ่งเป็นศิษย์เป็นเจ้าอาวาสตั้งแต่ปี 2481 ถึง 2526 ที่วัดกลางบางแก้วนอกจากมีถาวรวัตถุในพุทธศาสนาเช่นโบสถ์วิหารมณฑปสวยงามยังมีพิพิธภัณฑ์พระพุทธวิถีนายกเป็นอาคาร3ชั้นเป็นสถานที่จัดแสดงประวัติของหลวงปู่ทั้งสององค์มีพระพุทธรูปโบราณตำรับตำราเลขยันต์คาถาอาคมที่ตกทอดกันมารวมทั้งมีข้าวของเครื่องใช้สมัยหลวงปู่บุญหลวงปู่เพิ่มที่ญาติโยมถวายให้วัดตั้งแต่สมัยหลวงปู่บุญเช่นเครื่องเบญจรงค์เครื่องลายคามและของอื่นๆอีกมากมายและยังมีพระเครื่องทุกประเภทที่สร้างในสมัยหลวงปู่บุญแสดงให้ชมด้วยทั้งพระเครื่องเนื้อดินเผาเนื้อผงผสมว่านพระชัยวัดเนื้อโลหะรวมถึงพระเครื่องมูลค่าสูงมากถึงหลักล้านบาทคือเหรียญหล่อซุ้มกระจังที่เรียกกันว่าเหรียญเจ้าสัวรวมอยู่ด้วย
ไม่รู้อาจารย์ใบก็ยังติว่ามันชื่อเป็นเจ๊กเป็นจีนใครไปซื้อพระเนี่ย แต่ก็แกก็แล้วแต่ผม ก็เลย
ครับ
ลองดูเขียนเป็นเสียงเจ้าสัว
คุณสุทนเล่าว่าหลังจากสำเร็จการศึกษาจากคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้อุปสมบทที่วัดกลางบางแก้วซึ่งเป็นวัดใกล้บ้านที่คุ้นเคยมาตั้งแต่เด็กโดยพระพุทธวิถีนายกคือหลวงปู่เพิ่มเป็นพระอุปัชฌาย์เมื่อปี 2516 ระหว่างเป็นภิกษุในวัดได้ฟังหลวงปู่เพิ่มเล่าเรื่องของหลวงปู่บุญมากมายหลายเรื่องรวมทั้งการสร้างพระเครื่องในสมัยหลวงปู่บุญวันหนึ่งคุณสุทนเห็นว่าศาลาการประเรียนเก่าชำรุดผุพังจึงได้คิดจะบูรณะซ่อมแซมใหม่ได้หารือกับหลวงปู่เพิ่มแต่หลวงปู่เพิ่มเห็นว่าเป็นเรื่องของญาติโยมและมีเงินติดวัดอยู่เพียง 20,000 กว่าบาทไม่เพียงพอจะบูรณะศาลาการประเรียนได้คุณสุทนจึงได้บอกกับคุณพ่อของแฟนซึ่งเป็นเจ้าของโรงไม้ ขอนำไม้มาก่อน แล้วจะคืนเงินให้เป็นเงินประมาณ 50,000 บาท และทำการซ่อมแซมศาลาการประเรียน หลวงปู่เพิ่มไม่สบายใจ เพราะวัดต้องเป็นหนี้จึงได้นำเหรียญหล่อซุ้มกระจังที่หลวงปู่บุญสร้าง และเหลืออยู่ในกุฏิของหลวงปู่บุญนำออกให้คนทำบุญหาเงินบูรณะศาลาการประเรียน
บอกโอ้ทางวัดมีเงิน20,000นะ จะไป ทำได้ไงนะ ผมบอกไม่เป็นไรไอ้พ่อแฟนผมเขา อยู่โรงเรื่อยที่ดาวคะนองนะ ก็พาเช่ารถพากันมาวัดกว้างวัดยาวมาหา พ่อแฟนผมนะเขาก็ไปคำนวณปรากฏว่า เขาบอกไอ้ค่าไม้ซุงเนี่ยเขา ค่าคิวไม้ซุงเนี่ย เขาคิดเขาว่าอะไรค่าเลื่อยเขาถอยฟรี เป็นเงิน53,000 บาท อันนี้ผมก็มีเงินไป20,000แกจันไป
อืม
แกรู้แกบอกเอาไปก่อนก็ได้มีอะไรก็ให้ ก็เลยขนมาทำเสร็จเรียบร้อยแล้วไปเล่าหลวงเพิ่มฟัง หลวงเพิ่มแกก็ไม่สบายใจ แกก็เลยไปยกขันทองเหลืองมาแล้วใบแล้วก็ส่งให้อาจารย์ใบกับผมว่าให้เอาไปให้คนทำบุญ จะได้เงินใช้หนี้
อืม
ผมก็ถือมาตอนนี้ยังบวชอยู่ ก็มานั่งที่กุฏิจนใบแกบอกให้แยกที่ว่ามันมีทองเหลืองไอ้ทองแดงกี่เหรียญเงินกี่เหรียญ
อืม
มันรวมอยู่เนี่ย ก็เป็นเงิน200กว่าเหรียญ
อืม
ทองแดง300กว่าเหรียญ
อันนี้คือเหรียญซุปกระจังเนี่ยนะ
เหรียญเพราะรู้เพิ่มว่าเอาเหรียญเนี่ยแกเรียกเหรียญเนี่ยเหรียญซุ้มกระจัง
อ่าครับ
บอกเหรียญซุ้มกระจังเนี่ยไปให้คันธบุญ ผมก็ มาแยกก็เงินได้200กว่าเหรียญทองแดงได้300กว่าเหรียญก็ตั้งราคา ลุงอาจารย์ใบให้ผมตั้งราคาผมก็ตั้งราคาเหรียญเงิน500 ทองแดง300แกก็บอกแพงมากใครจะไปซื้อสมัยนั้นนะ
อืม อืม
แกบอกเอาผมว่าแล้วอาจารย์เอาไงอ่ะแกบอกแล้วก็เอาทองแดง500เงิน200ก็พอใช่ไหม ผมว่าแล้วแต่อาจารย์ ผมก็เปิดย่ามแกะซองที่คนถวาย มาเช่าอันนั้นผมเช่าประเดิมอย่างละอัน100กับ200ก็เงินทองคำเก็บไว้อย่างละอัน ที่เหลือผมก็มาเขียนป้ายติดที่ศาลาเนี่ย ว่า ทำบุญซ่อมศาลาเหรียญซุ้มกระจัง เงิน100เงิน200ทองแดง100
อืม
ทั้งปียังไม่หมดเลย
คุณสุทนเล่าว่าเวลานั้นสนใจและศึกษาเรื่องพระเครื่องแล้ว และได้เป็นคนค้นคว้าหาข้อมูลให้พันเอกประจนกิติประวัติ เจ้าของนามปากกาตียปวาย ซึ่งพื้นเพเป็นชาวนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมด้วยกัน เพื่อเขียนเรื่องราวเกจิอาจารย์และวัตถุมงคล ต่อมาเมื่อมีประสบการณ์มากขึ้น ก็ได้เริ่มเป็นนักเขียนเรื่องวัตถุมงคลพระเครื่อง คุณสุทนซึ่งอุปสมบทอยู่ที่วัดกลางบางแก้ว จึงได้รับรู้เรื่องราวของหลวงปู่บุญ จากคำบอกเล่าของหลวงปู่เพิ่ม พระอุปัชฌาย์จึงได้เขียนเรื่องของหลวงปู่บุญ และพระเครื่องของท่าน รวมทั้งเรื่องของหลวงปู่เพิ่มตีพิมพ์ในนิตยสารพระเครื่องลานโพ โดยเฉพาะเหรียญซุ้มกระจังที่สร้างเมื่อปี 2474 ตามคำบอกเล่าของหลวงปู่เพิ่ม ว่าเป็นเหรียญที่มีคนมีฐานะดี ระดับเจ้าสัวได้ไว้จำนวนมาก จึงเรียกเหรียญซุ้มกระจังว่าเหรียญเจ้าสัว ต่อมาก็มีคนมาทำบุญกันมาก จนเหรียญหมดไปจากวัด ได้เงินมากพอไปใช้หนี้คืนเจ้าของโรงไม้ ซึ่งเวลานั้นเป็นว่าที่พ่อตา
ครับ
นี่ปี16นะ
ฮะ
ตอนนี้พอปี17เกิดหนังสือลานโพ เขาให้ผมไม่ช่วยเขียนนะ
อืม
ให้ผมไม่ช่วยเขียนลานโพ ก็ ผมก็เลยนึกได้ว่าเอ๊ะ ไอเหรียญที่เหลือเนี่ยเราเอาไปขายมาลงในลานโพให้คนมาซื้อนะ
อืม
จะได้เงินไปใช้หนี้เอง ก็มาตอนนี้ก่อนเขียนก็ต้องไปรู้ประวัติเนี่ย ก็มาสัมภาษณ์หลวงปู่เจือไอ้หลวงปู่เพิ่ม
อืม
ว่าเอ๊ะเหรียญเนี่ยมาไงแกก็บอกว่าเหรียญเนี่ย พระวินัยกิจโกศลตรีเจ้าวาดวัดกัลยานะสมัยนั้นน่ะ
ครับ
แล้วแกไปรู้ที่หลวงปู่บุญ ในงานทำบุญอายุหลวงปู่บุญเมื่อปี2476 แกเอาช่างมาเททองที่วัดเนี่ย
อืม อ่าครับ
มีเนื้อเงินกับเนื้อทองแดง อันนี้พอเทเสร็จแล้วปีนั้นพอดีเขาสร้างโรงเรียนปริยัติธรรม ชื่อหอบุญรังสฤษดิ์คือหลังเนี้ย
อืมครับ
หอบุญรังสฤษดิ์เนี่ย หลังเนี้ย ก็เลยแก พวกเจ้าสัวชมเจ้าสัวยุเจ้าสัวอะไรเนี่ยแถวแม่น้ำเนี่ยเขาบริจาคเงินสร้างกัน แกก็เลยเหรียญเนี่ยแจก
อืม
พวกเจ้าสัวเขาเนี่ยนะ
อืม
แจกพวกเจ้าสัว ผมก็แล้วผมก็จดประวัติอะไรที่การสร้างอะไรมา ก็มาเขียนเอาลำโพงวันนี้ผมมาบอกอาจารย์บ่ายว่าไอ้เหรียญเนี่ยมันชื่อเหรียญซุ้มกระจังขายตั้งปีหมดเลย
ครับ
ผมจะเปลี่ยนชื่อเป็นเหรียญเจ้าสัวดีไหมเพราะว่าเห็นไปแจกเจ้าสัว
อืม
ไอ้คลิกก็คือเห็นแจกเจ้าสัว
อืม
อาจารย์บายเขาบอกชื่อเป็นเจ๊กเป็นจีนใครจะไปซื้อใช่ไหม
ครับอืมอืม
พระชื่อจีนไม่เคยมีใช่ไหม
อืม
แต่ก็แล้วแต่ผมเนี่ยมัน ผมก็เลยไปเขียนไปเหรียญเจ้าสัว
อืม
เจ้าสัวขายแป๊บเดียวหมดเลย
อ่าครับ
หนังสือออกได้ไม่นานครับหมด มันก็ได้เงินใช่นี่
อ่า คือส่วนใหญ่เนี่ยในสมัยหลวงปู่บุญเนี่ย
เขาเรียกซุ้มกระจังหมด
อ๋อครับแต่ว่าคนที่มาทำบุญเนี่ยส่วนมากจะเป็นเจ้าสัว
เจ้าสัว
คุณสุทนบอกว่าเมื่อ 50-60 ปีก่อน วัดกลางบางแก้ว รวมทั้งหลวงปู่บุญ หลวงปู่เพิ่ม ยังมีชื่อเสียงไม่เป็นที่รู้จักกันในวงกว้าง รู้จักกันก็เฉพาะคนในท้องถิ่น หลังจากเขียนประวัติและเรื่องราวของหลวงปู่บุญ และพระเครื่องของท่านลงในนิตยสารพระเครื่องทำให้ชื่อเสียงกิตติคุณของหลวงปู่บุญ และพระเครื่องรวมทั้งวัตถุมงคลอีกหลายอย่าง เป็นที่รู้จักแพร่หลายออกไป ต่อมาคุณสุทนจัดพิมพ์เป็นหนังสือหลวงปู่บุญ และหลวงปู่เพิ่มแยกออกมาเฉพาะทำให้คนในวงการพระเครื่องและคนทั่วไป รู้จักอดีตเจ้าอาวาสของวัดกลางบางแก้วทั้งสององค์กว้างขวางขึ้น และคุณสุทนยังเป็นกำลังในการสร้างพิพิธภัณฑ์พระพุทธวิถีนายกในเวลาต่อมา ติดตามในตอนต่อไปครับ